Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สองและ part สาม หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดของ Titan Cameraman และ Titan Speakerman ที่มีต่อศัตรู ใน Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สองนี้ก็สนุกและมันดูเดือดไม่แพ้กัน เริ่มจากนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ที่ได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับควันสีดำ แล้วต่างฝ่ายต่างก็ยิงปืนเลเซอร์ใส่กันแบบไม่ยั้ง แต่นักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet ปกป้องตัวเองด้วยพลังสเตอริโอ Titan Speakerman บินผ่านบนหัวและแทงนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet นักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet จึงขว้างขีปนาวุธที่มีกรดออกมา ลำโพงไททันสูญเสียเกราะที่แขนขวา ดังนั้นเขาจึงเริ่มยิงลำแสงก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บและถูกผลักออกไป Titan Cameraman พยายามอีกครั้งซึ่งก็ไร้ประโยชน์ ทันใดนั้นพังเกอร์คาเมล่าแมนก็ปรากฏตัวขึ้นด้วยการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วหรือวาร์ปได้ เช่นเดียวกับกรีซ Skibidi Toilet แต่เขาก็ยังตะลึงกับเสียงดังจากสเตอริโอและได้รับขีปนาวุธจากนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet แล้วตกลงไประเบิดอย่างง่ายดาย จากนั้นเจ้า G-Man Toilet ก็บินเข้ามา สิ่งที่น่าประหลาดใจอีกอย่างก็คือ G-Man Toilet ที่บินด้วยเครื่องบินไอพ่นได้รับการอัปเกรดแล้ว หรือเป็น G-Man Skibidi Toilet สี่จุดศูนย์ นั่นเอง และโจมตี Titan Cameraman อย่างรุนแรง ในขณะที่ Titan Cameraman ใช้เลื่อยฉลุจะสังหาร Scientist Skibidi Toilet เพื่อถอดสเตอริโอบนลำตัวของเขาออก แต่จู่ๆกลับถูกแทนที่ด้วยหน้าจอทีวีที่สามารถปล่อยพลังแสงสีแดงแบบเดียวกับ Titan ที วี Man จึงทำให้ Titan Cameraman ถูกสะกดจิตและอ่อนแอลง ส่วน พี โอ วี Cameraman จึงถูกบังคับให้ใช้เลนบนใบหน้าของเขาเพื่อป้องกันตัวเอง และ Titan Cameraman ก็ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด ด้วยเลื่อยฉลุเขาจะแยกหัวกล้องออกจากตัว และทำให้เกิดการระเบิดที่อาจจะทำให้เขาเสียชีวิตได้ แล้วเรื่องราวก็จบลงเพียงแค่นี้ Skibidi Toilet อี พี ที่หกสิบเจ็ด part สาม หลังจากตอนที่แล้ว Titan Cameraman พยายามฆ่าตัวเองจากการสะกดจิต ในตอนนี้ Titan Speakerman ก็รีบเข้ามาช่วยทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะตัดเลื่อยที่มือของ Titan Cameraman ออกไป เพื่อไม่ให้ทำร้ายตัวเขาเอง แต่ด้วยมนต์สะกดจิต Titan Cameraman ยังสามารถใช้มืออีกข้างต่อยหน้าของตัวเองได้ ในขณะที่นักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet กับ G Toilet กำลังรุมทำร้าย Titan Cameraman อยู่นั้น เราจะได้เห็น Titan TV Man ปรากฏตัวทันเวลาเพื่อช่วย Titan Cameraman Titan TV Man มาพร้อมพลังแสง ที เอช เอ็กซ์ ซึ่งจะสว่างมาก จนสามารถสะกดจิตนักวิทยาศาสตร์ Skibidi Toilet และอาจตีนักวิทยาศาสตร์ด้วยค้อนหรืออะไรสักอย่าง จากนั้น G-Man ก็รีบหนีออกไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้ก็เหลือแต่การต่อสู้ระหว่าง Titan TV Man และ Scientist Toilet เท่านั้น และ Scientist Toilet ก็โดนสังหารด้วยพลังแสงจาก Titan TV Man เป็นไปได้ว่าหลังจากตอนที่ หกสิบเจ็ด part สาม Titan TV Man อาจจะเคลื่อนย้าย Titan Cameraman และ Titan Speaker Man ไปยังฐานเพื่อรับการอัปเกรด มีข้อสันนิษฐานว่าในตอนนี้ Scientist Toilet อาจเป็นตัวปลอม นักวิทยาศาสตร์ตัวจริง อาจจะกำลังควบคุมมันจากระยะไกล เหมือนกับที่ Giant Skibidi Toilet ควบคุม G-Man ตัวปลอม เป็นไปได้ว่าที่ G-Man อาจจะกลับมาพร้อมกับ Skibidi Toilet สายพันธุ์ใหม่ เพื่อต่อสู้กับ Titan ที วี Man ที่อัปเกรดใหม่ อนาคตเรื่องราวจะเป็นยังไง โปรดติดตามกันต่อไป และนี่ก็คือเรื่องราวของ Skibidi Toilet อี พี ที่ หกสิบเจ็ด part สอง และ part สาม เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิป อย่าลืมชมภาพ fan art ที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย